ช่วงนี้พาไปดูการสั่งตรวจสอบผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่พรุนะคะที่หลังจากได้มีการลงโซเชียลมีเดียเป็นการรีวิวเที่ยวญี่ปุ่น
ครับ อืม
นะคะโดยรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะได้มีได้มีการสั่งพระสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติค่ะให้ตรวจสอบผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่พรุตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังที่รีวิวเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ นางพวงเพ็ชรชุนละเอียดรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีสั่งการด่วนให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตรวจสอบหลังโลกออนไลน์วิจารณ์พระสงฆ์กลุ่มหนึ่งอัดคลิปในขณะเดินทางไปประเทศญี่ปุ่นห่วงต่อภาพลักษณ์ของคณะสงฆ์ค่ะจากการที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติลงพื้นที่หาข้อเท็จจริงก็พบว่าพระที่ปรากฏในภาพข่าวชื่อพระมหาสอนรินทร์หรือว่าหลวงพี่โจค่ะเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่พรุตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองจังหวัดตรังโดยได้ประสานไปยังพระครูเมธากรเจ้าอาวาสวัดไร่พรุซึ่งเป็นผู้ให้ข้อมูลและก็ติดต่อหลวงพี่โจเพื่อตักเตือนและให้ดำเนินการลบคลิปทั้งหมดออกจากโซเชียลมีเดียซึ่งหลวงพี่โจก็ได้ดำเนินการทันทีหลังจากได้รับการติดต่อแล้วก็ได้ให้ข้อมูลว่าคณะเนี่ยจะเดินทางกลับประเทศไทยในวันที่สามสิบธันวาคมนี้ค่ะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับกล่าวว่าในส่วนของสำนักพุทธซึ่งมีหน้าที่ในการสนองงานคณะสงฆ์นะครับอีกทั้งเป็นการเป็นหน่วยงานหลักที่ส่งเสริมการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะครับหากมีสิ่งใดทำให้คณะสงฆ์และพระพุทธศาสนาเสื่อมเสียจะต้องรีบเข้าดำเนินการตรวจสอบและแก้ไขอย่างทันท่วงทีซึ่งในกรณีที่คณะสงฆ์เดินทางไปประเทศญี่ปุ่นและตกเป็นข่าวเช่นนี้ทางสำนักพุทธได้ประสานเจ้าคณะอำเภอเมืองตรังและทราบว่าจะมีการนำเรื่องนี้เข้าที่ประชุมพระสังฆาธิการจังหวัดตรังนะครับเพื่อให้พิจารณาในวันนี้นะครับซึ่งบทลงโทษจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับทางคณะสงฆ์จะพิจารณากรณีดังกล่าวนะครับถือเป็นโลกวัชชะโลกตำหนิติเตียนว่าไม่เหมาะสมในสมณสารูปแต่ไม่ถึงกับเป็นอาบัติหนักแต่อย่างใดครับ